เอาละครับผมนะเผื่อวิธีสามเท่าเมื่อนี้มากินข้าวปลานะครับผม โอนจัดเตรียมผ้าขาวเรียบร้อย มายกสะดุ้งพร้อมหรือ ภาษาภาคกลางเอิ้นยกยอยกยอ มันละคือบ่ล่ะคุณแม่
หมานอยู่
<laughs> ว่า
จักหน่อยกันแม่
โอ้ยอันไปอยู่ไสก็บ่ลืมบ้านเกิดเจ้าของครับผม ยกสะดุ้ง จักได้บ่ได้ล่ะขอให้ได้ยกครับผมพอได้ขึ้นฮอดบ้าน
ม่วนอย่างเดียว
ยามแลงพ่อผมผูครับผมหลังจากเลิกการเลิกงานแล้วก็มาแล้วครับมารีแลกซ์มา
เก็บร้านแล้วยายน้องก็ออกหาอยู่หากินตัว
เขาเอิ้นรีแลกซ์รีแลกซ์รีแลกซ์
หาปูหาปลา ม่วนดีได้ล่ะ
เดี๋ยวนะมันมาแล้วมันมาแล้ว เข้าบ่น้อติดบ่ล่ะ เอ้ยโอ้ติดอยู่ได้ละปลาซิวน้อยนั่น
มาติดปลานี่หน่อย ติดปลานี่ละที่ติดบ่มันก็บ่ดี มองกันเมื่อวานนี่ก็มา ลบโป้
ว่า
ใหญ่ๆพุ่นติด
สวัสดีครับผม
โอ้ย ยายน้องก็จัดการเฮ็ดแจ่วซะละ
เอาคือบ่สวัสดีทางบ้าน
โอ้ยตายสวัสดีค่ะ <laughs> ตื่นเต้นโดนโดนเด้โดนโดนในหอยเพิ่นได้พาออกมา
โอ้ยมารีแลกซ์ครับผม มารีแลกซ์
มื้อใดว่าตะเก็บร้านยายน้องก็เคี่ยวตะมาพามาทงไฮ่ทงนา
เอากระยับไปทั้งหมดนะ
อุ้ยเคี่ยวสุกความ อ่ะ มักซ้ำใด
เบิ่งดู เดี๋ยว
ฮะ
ขอแตะครับผมขออย่าละมือแตะ จาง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 
ขาดยัง จางบ่
จาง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 แจ่วจาง
เอ
แจ่วจางเนี่ยมัน
อ โอ้ป้า
อีกเทื่อนึง
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
มันต้องกินถ้วยใหญ่ๆจังซี่เลยครับผม
<laughs> มันยังค่อยสะใจติ ขาดหยัง นัวบ่
บ่
ปลาอยู่
มันบ่นัวแม่
บ่นัวติอะจวกจังหน่อยกันซั่น อุปกรณ์ยายน้องก็เตรียมมาหม
มื้อนี้มีเนื้อสันแล้วก็ตับ
ด
แล้วก็หางงัวเราต้มเรียบร้อย
จ้ะ
มื้อนี้
เตรียมมาอย่างละเล็กอย่างละน้อย
ว่างๆกับ มายกสะดุ้งครับผม มายกสะดุ้งมารีแลกซ์จากการเมื่อย
มากินกับปลา
จากการทำงานกะ จังซี่แหละครับผมสบายสบาย
มือมืด
สไตล์น้อยๆเผือก
มือนี่คำคำเขาจังข่อยเมื่อเด้อ
โอ้ย ยกสะดุ้งไปพร้อมแล้วครับผม วันนี้ได้ปลาจักหมกหน่อยนึงค่อยสิเมื่อมื้อนี้ นี่หางงัวเนี่ยเฮาก็ต้มมาเรียบร้อยแล้วครับผม
ซิมกัน อืม
ได้ที่ยัง
อืม
เอาซ่อนออกซ่อนออก อ้าวเฮ้ย
เข้าไป
เฮ้ย เดี๋ยว
อืมเอา
เอาน้ำมาผมแม่
โอ้
แดดครับพ่อมูแดดอะ
แดด
แดดหาโมงแรงแห้ง
เป็นยัง พอแต่ได้มา <laughs> อืม จับใหญ่ไฟใหญ่มันหรือเปล่า
เอาลูก
แล้วให้ซอยนะ
เอาปาด
อยู่ทางคน
ปาดให้ปาดมันเอาปาดเลย
มา
ใช่ปาดให้ต่อไปเนาะตอนมักใหญ่มักหน่อยครับปาดเอาเลย
เอาถ้วยออกกัน มันเคี่ยง เออ นี่นะ
ตัวใหญ่
มา จังอิ่มไว้ <laughs> บ่จักวัยรุ่นใจร้อนบ่ สิได้เฝ้ายกสะดุ้งตัว นำมันโหลด เดี๋ยวได้มันสิอิ่ม อ่ะ
มันกินอิ่มไปพวก ของดิบเนี่ยกินม้วนๆเล่นๆไป
เพราะมันเคี่ยง เออ
ไว้โลดเอาไว้โลดโลดโลด นี่ละทำนี่ละมันพอดีนี่
บ่ <laughs> นี่ มา
พอดีเลย
มาเด้อ <laughs> รถเทปูน
ติดถนนนะผมรถกับบ่ใครแล่นออกแต่โดนแล่น
ข้างคลองข้างคลองจ้ะ นี่แหละ ข้างคลองติด แย่อัน
เอาพอความ
นี่เนาะ เยี่ยมละ ไป มาเด้อแต่เด้อบัดนี้ กินข้าวแล้วก็สิยก คักๆมื้อนี้บ่ทันได้คำปานใด มา <laughs> โอ้ยเย็นน้อง มีอาวุธลับมานำเด้ มา
ส่วน
นี่แล้ว คือนั่งสบายเตยอยู่แท้
นั่งเลย
บ่
เนื้อสัตว์มันงามงามผมแดงใจไว้เลย
เล่นขี้ต้มแล้วก็มาจิ้มจุจ้ะ
มีเวลาก็ออกมารีแลกซ์มั่งเปลี่ยนบรรยากาศ
อยู่ตลาดหลายมันกับไม่ไหวเลยเนาะปีทั้งปีเนาะ มื้อไหนฝนมาตกอะ พาอย่าน้องมาเนี่ยแม่ ไปไปไป คือเด็ก คือกินไก่ค่ะเนาะ ไป
ใหญ่หมดแม่ หอมอีก
มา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  อยากไอ้พี่น้อง <laughs>
เผ็ดเดียว
อ่ะ ไงวันนี้คือมึนแท้ ขนาดปาดแล้วได้นี่ จุ ใส่น้ำไปก่อน มีแห้ง ท้องยาวเหี่ยว
หางงัว ต้มจนเปื่อยครับ เอามือเขี่ยออก
เคยกินงาน
2-3 มื้อนี่ก็ น้องยัดนี่ ก็ให้แต่ลูกค้าลง
จ้า นายฮ้อยเราบ่ห่วงหรอก
แต่ว่ามันมีกฎหมายใหม่ออกมาเลย ต้องขอ
ความสมัครใจ
ต้อง
ค่ะ
ต้องขออนุญาตแต่ที่ผ่านมากับขออนุญาตตลอดเนาะ
จ้า
เมื่อเฮา บางคนอาจจะว่า เจ้าคือกล้าทายเหรอมันครับผมคุยกันเรียบร้อยแล้ว
พอใหญ่เลยแท็กซี่แล้วยังว่า บ่ต้องขอผม ท่านผมมาซักมาให้รถมา เราคือหอดไปแห้งส่วนสิได้วนมาก แล้วก็บังแต่ละรอบก็ทัน ง่ายรถพ่อ
เพิ่นก็เฮ็ดกฎหมายเพื่อความ เป็น ความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองครับผมก็ปฏิบัติตามเพิ่นไป
จ้ะ
เฮาก็จะไปฝืน
โอ้เบิ่ง
อย่าง พวกที่ทำงานเกี่ยวกับ ทางยูทูบเบอร์ทั้งหลายก็
จุดเจ้า
ต้องขออนุญาตด้วยกันนะครับผม เพื่อให้มันเป็นรูปแบบเดียวกันทั้งหมด
มันไหนเขา
ไปติมาลง
นี่เขากำลังจังเสียลง ห่างไว้แล้ว
โอ้ยหนัง
นี่
แม่นที่ผ่านมาเฮาก็ขออนุญาตเนาะ เฮาก็บ่ได้ละเมิดกฎโอ้ย
อนุญาตตลอด
เรื่องมารยาทมันอันดับหนึ่งอยู่แล้วแม่นบ่ เฮาบ่ได้ละเลยครับ สิ่งที่เฮาคำนึงถึงอันดับแรก เรื่องมารยาท เรื่อง การขอ อนุญาตกัน การให้เกียรติซึ่งกันและกัน ไอ้เรื่องกฎหมายเป็นเรื่องรอง มันก็เฮ็ดมาเพื่อ ความเรียบร้อยของบ้านเมือง ก็ต้องปฏิบัติตามกฎมันแหละครับผม เพราะเฮาหากินทั้งโซเชียลทั้งนี้แล้ว
ยายนุ่งแซ่ตับ <laughs> แซ่ตับไป ยำลงขั้นใดก็หวานจ้วยจ้วยจุดตับ <laughs> กินยำใดก็บ่เปิดบ่นางเสีย อันบ่ได้กินตีมันเมื่อย
ที่ว่ามา หานั่งเล่นมาหาเที่ยวครับผม
กินข้าวปลาพ่อ
กินข้าวปลา
<laughs>
เอ้ย เลิกคือว่ากินให้เบิดให้เกลี้ยงนะครับผม เลิกงานแล้วขี่รถมา ตามตรงไฮ่ตรงนาครับ กินข้างคลองมื้อนี้ ได้หางงัว
เนื้อมันหอมหอม
ต้ม แล้วก็เนื้อสัน นี่ว่าสิจงไว้อั่นเฮ็ดส้ม มันมา ก็เลยเอามาอยู่ซะก่อน
ปลาชะโดแม่ไข่ ทั้งกินทั้งงวงหน้างวกหลัง <laughs> ได้ยินเสียงปลาบ่อน มื้อนี้สิจัดหนัก ต้องได้หมกแท้ๆ ผักอีตูก็เตรียมมาแล้วผักซี่ก็เตรียมได้แล้ว
พี่เวลา
ไม่ได้พ่อ มามามานั่งถือซอย เอาวะ
กินแล้ว
มา เอาเด้อไปเด้อ เอิ้นฟ้าวๆกินก็กินฟ้าวๆ
คิดว่า
เดี๋ยวน้องยำทั้งคำ
พูดมาคำไม่เป็นไรหรอกครับบอกเลย พี่ก็กวนจังเลย
มือตั้งเมื่อได้มือนี้นะ
เจ้าทิน ว่าเจ้า
ยอดบักกอกจำเจ้า เขาทายเลยค่ะ ครับกระดู มาได้พี่น้อง กินน้ำกันเด้อ ก็จะหูว่ามันแซ่บปะเนี่ย มะเขือเก็บไม้ก็กรอบกรอบ
อย่าจืด มันเลยกินแซ่บ
มะเขือ สีม่วงก็ กรอบดี
อืม
จับนัว ขึ้นมาเปิดบ่อนายกันแม่นจุนี่ล่ะ
บางเทื่อก็ สาเหตุที่ห่างหายช่วงนี้ก็ ลูกค้าเพิ่นมาเพิ่น อยากลงก็ ให้เพิ่นลงก่อนให้เกียรติเพิ่น
จ้า
เพิ่นอุตส่าห์มาหา
แม่น
เราต้องให้เกียรติเพิ่นเพราะว่า
ไกลปานใดก็มา
ในเมื่อเพิ่นมาขอ
มันบ่แม่นแนวสิหวง แต่ว่าเฮาลงยามใดเฮาก็ลงได้ไปเรื่อยๆนะ ลูกค้าโดนๆเพิ่นจังได้มาเนาะ
แม่น
บ่แม่นสิได้มาดู
เพิ่นไกลพอเลย
บางคนอยู่ต่างจังหวัดพ่อ
ฮอดต่างประเทศ
จ้า พ่อ ยายน้องสิก้มยกสะดุ้งบ่ได้เด้
บางคน เฮาตัดต่อเท่าไหร่ลงให้ไม่เด้อสิถามเบิ่งมื้อแรกโอ้ ผมมีโอกาส ตัดตัวนะครับผม
นวลอย่างเดียว
โอ้คัก กินข้าวปลามันแซ่บ
นี่จะตอนยังไงนะหอยกระได นะ เมียงจะเข้ากันเถอะ ก่อนจะเศร้า มาเลยพี่น้องเด้อ กินเมียงตับจะข้ามกันเถอะ ก่อนจะยกสะดุ้ง นี่น้องสาว
หวานสุดยอด
นี่ยก10 บาทได้ไหม พอกิน ป้าพี่แล้วน้องกัน บ่หมด
บ่เบิด
เดี๋ยวจะพาไปกินต่อไอ้น้องเราสะดุ้งจะข้าวก่อน
มันสิคำก่อน
จ้า กันกินตะเวนตกดินมืดตึ๊บบ่ได้ว่า
โดนๆมาเจอกันเทื่อนึงแล้วครับผม
จ้า
ย้อนความคิดถึงคิดฮอด
จ้า
ฝากคือเก่าแล้วครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ
กลับมาเบิ่งมาแย่งกัน
นายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาจ้ามื้อนี้ยายน้องกับนายฮ้อยโอ้โหแซ่บโดนๆได้กินจุ
แล้วก็ถือว่าเป็นการมาทักทายกันกันแล้ว
จ้า
เนาะ
จ้า
มันมาตั้งใจกินเนาะ
จ้า
คือมาพักผ่อนของนายฮ้อยกับยายน้องก็ เฮ็ดธุระไปนำ
จ้า
สำหรับคลิปนี้ก็
ขอตัวก่อนนะจ๊ะเด้อ
อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนครับ
จ้า
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย